บทที่ 82 เณรทองดี 20:30 นของอีกวัน เณรทองดีจึงออกจากผลสมาบัติ ซึ่งท่านได้อธิษฐานจิตไว้ตอนก่อนเข้าว่า จะอยู่ในสมาบัติเป็นเวลา 24 ชั่วโมง เจ้าคุณอาจารย์ได้สั่งให้ลูกศิษย์ของท่าน นำน้ำปานะมาถวาย ด้วยรู้ว่าเณรจะต้อง ทั้งกระหายและหิว เนื่องจากไม่ได้ดื่มฉัน1 วันเต็มๆมหาหนู อาจารย์แพง ตลอดจนศิษย์ร่วมสำนัก ครั้นทราบข่าวต่างพากันชื่นชมยินดีกันทั่วหน้า ด้วยยังไม่เคยปรากฏว่า มีสามเณรรูปใดทำได้เช่นนี้มาก่อน บุคคลที่ยินดีปรีดากว่าใครเพื่อน เห็นจะได้แก่พระเจริญ เพราะนอกจากเณรทองดีจะอยู่ในอารามเดียวกับท่านแล้ว ยังติดสอยห้อยตามในฐานะลูกศิษย์คอยรับใช้ เมื่อลูกศิษย์ได้ดีมีความก้าวหน้าในการปฏิบัติ อาจารย์ย่อมยินดีด้วยเป็นธรรมดา หากในความยินดีปรีดานั้นก็มีความกังวลลึกๆแฝงอยู่ จึงพูดกับเณรว่า เณรอย่าเพิ่งกลับวัดนะ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อน พระหนุ่มกังวลว่าจะไม่มีเพื่อน ผมก็อยากจะอยู่คอยรับใช้หลวงพี่ แต่สงสัยว่าจะอยู่ไม่ได้ เณรทองดีตอบ ทำไมจะไม่ได้ ก็เขาส่งเรามาอบรมตั้ง6 เดือน เรามีสิทธิ์อยู่ต่อจนครบกำหนด ท่านหาทางออกให้เพราะคิดว่าเณรกลัวทางสำนักจะไม่ให้อยู่ เนื่องจากว่าเรียนจบหลักสูตรก่อนกำหนดถึง5 เดือน ไม่ใช่เรื่องที่อยู่หรอกครับหลวงพี่ ที่ผมว่าอยู่ไม่ได้เพราะต้องกลับไปเยี่ยมโยมแม่ซึ่งกำลังป่วยหนัก เณรผู้กลายเป็นอติชาติศิษย์อธิบาย เณรรู้ได้ยังไง หรือว่าทางบ้านมีหนังสือแจ้งมา พระหนุ่มถาม ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน ว่าทำไมถึงรู้ เพราะอยู่ๆมันก็รู้เองเห็นเองและมั่นใจ ว่าสิ่งที่รู้ที่เห็นนั้นถูกต้องตามความเป็นจริง พรุ่งนี้จะได้รับหนังสือที่ส่งมาจากทางบ้าน ว่าโยมแม่ป่วยนะหรือ ครับ ผมมั่นใจอย่างนั้น น่าแปลกนะครับหลวงพี่ อานิสงส์แห่งการปฏิบัติธรรมช่างอัศจรรย์เหลือเกิน แต่ก่อนผมเป็นคนพูดติดอ่าง ครั้นมาปฏิบัติธรรมจนจิต ตั้งใจถึงกลับพูดได้ไม่ติดขัด ผมต้องขอบคุณหลวงพี่ที่ชวนให้ผมมาพบขุมทรัพย์ทางปัญญา ท่านก้มลงกราบพระหนุ่ม3 ครั้ง ด้วยรู้สึกซาบซึ้งในบุญคุณ อย่าคิดว่าเป็นบุญคุณอะไรเลย หลวงพี่ว่าเป็นบุญของเณรนั่นแหละ เณรต้องเป็นผู้ที่เคยสร้างสมบุญกุศลมาก่อน ที่เรียกว่าบุพเพจะกตปุญญาตา จึงได้ประสบผลสำเร็จอย่างรวดเร็วในปัจจุบันทันตาเห็น พระหนุ่มพูดออกตัว ถึงยังไงหลวงพี่ก็มีบุญคุณต่อผม เพราะถ้าหลวงพี่ไม่บอก หลวงพ่อช่อว่าจะพาผมมาด้วย ผมก็คงไม่ได้มา เอาเถอะนะเณร จะคิดอย่างนั้นก็ตามใจ บอกตามตรงว่าหลวงพี่ชื่นใจมาก ที่เห็นเณรประสบความสำเร็จ แต่เมื่อกลับมามองตัวเองแล้วก็เศร้าใจ หลวงพี่คงจะไม่ก้าวหน้า เพราะไม่เคยสร้างสมบุญไว้ นอกจากไม่สร้างสมบุญแล้ว ยังสร้างเวรสร้างกรรมมากมายอย่างที่เคยเล่าให้เณรฟังนั่นแหละ พระหนุ่มรู้สึกหดหู่ใจ เมื่อนึกถึงการกระทำของตัวของท่านในครั้งอดีต อย่าเพิ่งท้อถอยสิครับ แล้วก็อย่าเพิ่งโทษว่าเป็นเวรเป็นกรรมอะไร แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นจริงก็แก้ไขได้ กรรมเป็นเรื่องที่แก้ไขได้นะครับ ผมว่าชาวพุทธเรายังเข้าใจไม่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องกรรม ไม่ถูกต้องยังไง พระเจริญอยากรู้ ก็ไปเข้าใจว่ากรรมเป็นเรื่องที่แก้ไขไม่ได้นะสิครับ อย่างเช่น คนที่เกิดมาจนก็ก้มหน้าก้มตารับกรรมต่อไป โดยไม่ยอมปรับปรุงแก้ไข เพราะถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมแบบนี้ เป็นการเข้าใจผิดนะครับ ควรจะทำความเข้าใจให้ถูกต้องว่ากรรมนั้นแก้ไขได้ เช่นคนที่เกิดมายากจนก็ต้องขยันทำมาหากิน แล้วก็จะรวยได้ ต้องแยกให้ออกว่าระหว่างกรรมเก่ากรรมปัจจุบัน การที่เกิดมาเพราะกรรมเก่าทำมาไม่ดี จริงอยู่เราไม่สามารถแก้ไขกรรมเก่าได้ เพราะสิ่งที่ผ่านไปแล้วย่อมไม่คืนกลับ เราย้อนอดีตไม่ได้ แต่กรรมปัจจุบันเราแก้ไขได้ คนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกเป็นเศรษฐีได้ จริงไหมครับ จริง หลวงพี่ชักแปลกใจซะแล้วว่าทำไมเณรถึงได้พูดเก่งนัก หรือว่าจะเข้าตำรา น้ำแหลมใครเสี้ยม มะนาวกลมเกลี้ยงใครกลึง พระหนุ่มพูดยิ้มยิ้ม อานิสงส์ของการปฏิบัติธรรมตั้งหากล่ะครับ ธรรมะเข้ามาปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างในตัวผม จากคนที่พูดติดอ่างกลายเป็นพูดคล่อง และจากคนที่ไม่รู้ก็เกิดปัญญาสว่างไสวขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ธรรมะเนี้ยลึกซึ้งนะครับหลวงพี่ ใครไม่ปฏิบัติก็ไม่รู้ ต้องปฏิบัติจนรู้เองเห็นเองแล้วจะซึ้งใจ เหมือนที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิ ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ธรรมะเนี่ยรู้ได้เฉพาะตนจริงๆนะครับ ถ้าเราเข้าไม่ถึง ใครจะมาพูดยังไง ก็ไม่เข้าใจได้ ที่เณรพูดมานี้ ทำให้หลวงพี่นึกถึง คำพูดของหลวงพ่อในป่า แต่หลวงพี่ก็ยังไม่เข้าใจลึกซึ้งอะไร คงต้องใช้เวลา แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาทำความดีเพื่อชดใช้กรรมเก่า สมัยเป็นเด็กหลวงพี่ไม่เชื่อบาปบุญมีจริง ตอนบวชใหม่ๆก็ยังไม่เชื่อ เพราะไม่ได้สนใจเรื่องการปฏิบัติ มัวแต่นับวันนับคืนว่าเมื่อไหร่จะได้ลาสิกขา นี่ถ้าเกิดหลวงพี่สึกไปเป็นฆราวาสตั้งแต่ตอนนั้น ป่านนี้ก็ไม่รู้จะก่อกรรมทำเข็ญเพิ่มอีกเท่าไหร่ แล้วก็คงเป็นชาวพุทธที่ไม่รู้ว่าพระพุทธศาสนาสอนอะไร เรียกว่าเป็นพุทธแต่ชื่อเหมือนกับที่คนอื่นๆเขาเป็นกัน เณรล่ะ ตอนก่อนบวชรู้ไหมว่าพระพุทธศาสนาสอนอะไร ท่านถามอติชาติสิทธิ์ ไม่รู้เลยครับ ถึงตอนบวชแล้วผมก็ยังไม่รู้ เพิ่งจะมารู้ตอนที่ปฏิบัติมากๆนี่เอง แต่ก่อนผมคิดเอาเองว่าพระพุทธศาสนาสอนให้ทำบุญสร้างโบสถ์สร้างศาลา หน้าที่ชาวพุทธมีเพียงเท่านี้ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ สิ่งที่พระพุทธศาสนาสอนคือ สัพพปาปัสสะอะกะระนัง กุสะ ลัสสุปสัมปทา สจิตตปริโยทาปนัง เอตังพุทธานะสาสนัง แปลว่าการไม่ทำความชั่วทั้งปวง การบำเพ็ญแต่ความดี การทำจิตใจของตนให้ผ่องใส นี่เป็นคำสอนของพระพุทธศาสนา สรุปสั้นๆก็คือ พระพุทธศาสนาสอนเรื่องศีลสมาธิปัญญา นั่นเอง คนเป็นเณรพูดจ้อยๆ จนคนฟังรู้สึกเพลิดเพลิน โอ้โห เณรเก่งบาลีอีกด้วย ถามจริงๆเธอเคยเรียนบาลีมาหรือเปล่า ทำไมพูดได้คล่องปากอย่างนี้ เณรทองดีถูกถาม ไม่เคยเรียนหรอกครับ หลวงพี่ก็รู้ หลวงพ่อช่อท่านมีงานแยะ ไม่มีเวลาสอนพระสอนเณรหรอก ก็บวชเฝ้าวัดไปวันๆ ทั้งพระทั้งเณร แต่ท่านก็ดีนะ ที่ให้เราสองคนมาปฏิบัติ อย่างน้อยเราก็ได้มาพบแสงสว่าง ถึงหลวงพี่จะไม่ได้มากเท่าเณร แต่ก็สว่างพอที่จะทำให้ไม่หลงทาง คนเรามีนิสัยปัจจัยไม่เหมือนกัน จะให้สำเร็จพร้อมกันได้ยังไง จริงไหม แต่ความเพียรพยายามก็เป็นปัจจัยสำคัญ ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จนะครับ ผมหมายถึงว่าคนเราไม่มีบุญเก่ามาก่อน เพราะในอดีตไม่เคยสร้างสมไว้ แต่มาในปัจจุบัน เขาปรารภความเพียรอย่างสม่ำเสมอ ก็ประสบความสำเร็จได้ คนเป็นศิษย์แย้งอย่างนิ่มนวล เอาละหลวงพี่ยอมรับว่าที่ผ่านมาหลวงพี่ย่อหย่อนในการทำความเพียร ต่อไปนี้หลวงพี่จะตั้งต้นใหม่ จะปรารภความเพียรสม่ำเสมอ ดังที่เณรว่ามา หลวงพี่ให้สัญญาว่าจะไม่เสียชื่อวัดพรหมบุรีของเรา ดีครับ ผมขอเอาใจช่วย ถึงจะกลับไปอยู่ทางโน้นแล้ว ก็จะส่งกำลังใจมาให้ ขอให้หลวงพี่ระลึกไว้เสมอว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติ บุคคลจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร ดูเหมือนคนเป็นศิษย์กลับสอน คนเป็นอาจารย์ จนพระเจริญออกสงสัยว่า ใครเป็นศิษย์ ใครเป็นอาจารย์กันแน่ขณะที่เณรทองดีกับพระเจริญกำลังสนทนาอยู่นั้น ลูกศิษย์เจ้าคุณอาจารย์ก็เข้ามาในห้อง เขากราบพระและเณร3 ครั้ง แล้วจึงเรียนว่า หลวงพ่อท่านให้มานิมนต์หลวงพี่เณร ไปสอบอารมณ์ที่ห้องท่านครับ เขาหมายถึงพระอุดมวิชาญาณ วิปัสสนาจารย์แห่งวัดมหาธาตุ ขอหลวงพี่ไปฟังด้วยคนนะ พระหนุ่มรีบบอก เณรจึงพูดอย่างเกรงใจว่า ให้ผมขออนุญาตท่านเจ้าคุณอาจารย์ก่อนดีไหมครับ ไม่ต้องขอหรอกครับ หลวงพ่อท่านสั่งผมมาว่า ให้หลวงพี่เณรไปรูปเดียว ส่วนหลวงพี่ให้ปฏิบัติอยู่ในห้องจนกว่าหลวงพี่เณรจะกลับเข้ามา ลูกศิษย์เจ้าคุณอาจารย์บอกกล่าวตามที่ได้รับมอบหมายมา เมื่อเณรทองดีเข้าไปในห้อง พระอุดมวิชายานนั่งรออยู่แล้วที่อาสนะของท่าน ทันทีที่เห็นหน้าลูกศิษย์เจ้าคุณอาจารย์ก็รู้ว่า เขาได้เข้าถึงกระแสพระนิพพาน เป็นพระอริยบุคคลลำดับต้นที่เรียกว่าพระโสดาบัน ท่านจึงเริ่มทำการสอบอารมณ์ เพื่อทราบว่าสามเณรผู้นี้จะผ่านญาณ16ได้อย่างอ่อน อย่างกลาง หรืออย่างกล้า ถ้าได้อย่างอ่อนเป็นพระโสดาบันประเภท สัตตคัต ตุปรมะ จะท่องเที่ยวไปในสุคติภพ7ภพ จึงจะเข้าถึงพระนิพพาน ถ้าได้อย่างกลางเป็นพระโสดาบันประเภท โกลังโกละ จะแล่นท่องเที่ยวไปในภพ2หรือ3ภพ จึงจะเข้าถึงพระนิพพาน แต่ถ้าได้อย่างสูงเป็นพระโสดาบันประเภท เอกพีซี ก็จะเกิดในโลกมนุษย์อีกชาติเดียวเท่านั้น ก็จะได้เข้าถึงพระนิพพาน กล่าวโดยย่อคือ ผู้ที่เข้าถึงกระแสพระนิพพานเป็นพระโสดาบันแล้ว จะเกิดอีกอย่างน้อย1ชาติ อย่างมาก7ชาติ ก็จะบรรลุพระนิพพาน คือเป็นพระอรหันต์ เณรทองดีทำความเคารพพระอาจารย์ ด้วยการกราบเบญจางคประดิษฐ์3ครั้ง จากนั้นจึงนั่งประนมมือรอฟังคำถาม พระอุดมวิชายานสอบอารมณ์โดยเริ่มจากญาณที่1ชื่อนามรูปปริเฉทญาณ อันเป็นญาณที่ผู้ปฏิบัติเกิดปัญญารู้ว่าอะไรเป็นรูปอะไรเป็นนาม ที่เรียกว่ารูปนามนั้นแท้จริงเป็นอย่างไร ผู้ปฏิบัติรู้แยกรูปแยกนามออกจากกันอย่างชัดเจน ไม่ปะปนกัน เจ้าคุณอาจารย์เริ่มด้วยคำถาม ขวาย่าง กับซ้ายย่างเป็นอันเดียวกันหรือว่าคนละอันกัน เป็นคนละอันกันครับ เณรทองดีตอบฉับพลันด้วยว่าเคยผ่านการสอบอารมณ์จากมหาหนู และอาจารย์แพงมาบ้างแล้ว ซ้ายย่าง อันก่อน กับซ้ายย่างอันหลัง เป็นอันเดียวกัน หรือว่าคนละอันกัน เป็นคนละอันกันครับ พองกับยุบ เป็นคนละอันกันหรืออันเดียวกัน เป็นคนละอันกันครับ พองแรกกับพองหลัง ยุบแรกกับยุบหลังเป็นคนละอันหรืออันเดียวกัน เป็นคนละอันกันครับ เณรตอบอย่างคล่องแคล่ว เจ้าคุณอาจารย์รู้สึกพอใจที่ลูกศิษย์รู้แยกรูปได้อย่างถูกต้อง จึงทดสอบ รู้แยกนามด้วยการถามว่า รู้ขวาย่าง กับรู้ซ้ายย่างเป็นอันเดียวกันใช่ไหม เป็นคนละอันกันครับ รู้พองกับรู้ยุบ เป็นคนละอันกันใช่ไหม ใช่ครับ รู้พองแรก กับรู้พองหลังเป็นอันเดียวกันใช่ไหม เป็นคนละอันกันครับ เป็นอันว่าเณรทองดีผ่านการทดสอบรู้แยกนามลำดับต่อไปก็คือการทดสอบ รู้แยกรูปแยกนาม พระอุดมวิชายานตั้งคำถามว่า รู้กับขวาย่างซ้ายย่างเป็นคนละอันกันใช่ไหม ใช่ครับ รู้กับพอง รู้กับยุบเป็นอันเดียวกัน หรือคนละอันกัน เป็นคนละอันกันครับ ลำดับต่อไปเป็นการทดสอบทางอายตนะ รูป กับรู้ว่าเห็นเสียงกับได้ยิน กลิ่นกับได้กลิ่น รสกับรู้รส สัมผัสกับรู้ถูก เป็นคนละอันกัน หรืออันเดียวกัน คนละอันกันครับ เพียงคำถามเดียวก็รู้สึกว่าลูกศิษย์ผ่านการทดสอบทางอายตนะ ท่านจึงตั้งคำถามเบ็ดเตล็ดเป็นลำดับสุดท้าย มีเวทนาเกิดขึ้นไหม มีครับ แล้วกำหนดหรือเปล่า กำหนดครับ ยกตัวอย่างสิ เมื่อปวดขา ผมกำหนดปวดหนอปวดหนอครับ กำหนดแล้วหายปวดไหม ไม่หายครับ แล้วเธอทำอย่างไร กำหนดว่า อดทนหนอ ภาคเพียรหนอแล้วกลับมากำหนดที่พองหนอยุบหนอครับ จิต แลบออกไปข้างนอกบ้างไหม มีบ้างครับ และกำหนดทันหรือเปล่า บางครั้งก็ทัน บางครั้งก็ไม่ทันครับ การทดสอบ5ขั้นผ่านไป ปรากฏว่าเณรทองดีตอบได้อย่างฉะฉาน จึงสามารถผ่านญาณที่1ได้อย่างยอดเยี่ยม จากนั้นเจ้าคุณอาจารย์จึงสอบอารมณ์ญาณที่2ที่3ที่4และที่5ซึ่งมีชื่อเรียกตามลำดับ คือปัจจยะปริคหญาณ สัมมสนญาณ อุทยพยญาณ และภังคญาณ จากญาณที่5ก็เป็นญาณที่6ชื่อพยญาณไปจนกระทั่งถึงญาณที่16ชื่อปัจเจเวคขณะญาณ ญาณที่1ถึงญาณที่5เณรทองดีตอบได้ฉะฉานคล่องแคล่ว ด้วยว่าเคยผ่านการทดสอบจากมหาหนู และอาจารย์แพงมาแล้ว แต่ญาณที่6จนถึงญาณที่16ยังไม่เคยได้รับการทดสอบจากอาจารย์ท่านใดมาก่อน ความคล่องตัวในการตอบจึงลดลง ท่านจึงจัดให้อยู่ในพระโสดาบันประเภท สัตตขัตตุปรมะ ซึ่งจะต้องเวียนว่ายอยู่ในสุคติภูมิอีกอย่างมากไม่เกิน7ชาติ ก็จะบรรลุพระนิพพานเป็นพระอรหันต์ เอาละเป็นอันว่าเธอผ่านญาณที่16แล้ว ต่อไปนี้ให้ตั้งใจฟังปริยัติ เพื่อประดับความรู้ ปริยัติเปรียบเสมือนเข็มทิศ ปฏิบัติเหมือนการเดินทางไปสู่จุดหมาย ถ้ามีเข็มทิศแต่ไม่มีการเดินทาง ก็ไม่เกิดประโยชน์อันใด เหมือนคนที่รู้ปริยัติ แต่ไม่เคยปฏิบัติ แต่ถ้าปฏิบัติโดยไม่รู้ปริยัติเสียเลยก็อาจหลงทางได้ ฉะนั้นปริยัติจึงมีความสำคัญจะต้องรู้ไว้บ้างเข้าใจหรือยัง เข้าใจครับ กระผมมีความรู้สึกว่าเมื่อเราปฏิบัติได้แล้วปริยัติก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป กระผมสังเกตในการปฏิบัติ คนที่ไม่รู้ปริยัติมาก่อนจะปฏิบัติได้ก้าวหน้า ส่วนคนรู้ปริยัติอาจจะมัวติดอยู่กับสิ่งที่เรียนรู้มา ครุ่นคิดหมกมุ่นอยู่กับทฤษฎีจึงปฏิบัติไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควร เณรทองดีออกความเห็น เพราะเปรียบเทียบตัวท่านกับพระเจริญ จริงอย่างที่เธอว่ามานั่นแหละ และที่ฉันตั้งข้อสังเกตก็คือ คนที่มีปัญญามากมักจะบรรลุธรรมช้า อย่างพระเจริญอาจารย์ของเธอ ฉันเห็นหน้าเขาแล้วรู้ว่า คนนี้เฉลียวฉลาดมีปัญญาเป็นเลิศ เขาจะต้องเป็นวิปัสสนาจารย์ที่มีชื่อเสียงต่อไปในอนาคต มันก็แปลกนะเธอ คนฉลาดมากๆมักรู้ช้า อย่างเช่นในครั้งพุทธกาลก็มีตัวอย่างมาแล้ว เธอเคยได้ยินชื่อพระสารีบุตรไหม เคยครับ ท่านเป็นอัครสาวกเบื้องขวาของพระบรมศาสดา นั่นแหละ ท่านเป็นผู้เลิศในทางปัญญา เฉลียวฉลาดมาก ขนาดฝนตกแต่ละครั้ง ท่านสามารถนับเม็ดฝนได้ คิดดูก็แล้วกันว่า ท่านฉลาดลึกซึ้งปานใด แต่ในการปฏิบัติธรรม ท่านกลับบรรลุอรหัตผลช้ากว่าพระโมคคัลลานะ ผู้เป็นสหายของท่าน แต่ถึงอย่างนั้น ท่านก็เป็นเลิศกว่าพระสาวกรูปอื่นๆ พระพุทธองค์ตรัสสรรเสริญว่า นอกจากพระองค์แล้ว พระสารีบุตรไม่เป็นรองใคร นอกจากนั้น ท่านก็มีความสามารถในการแสดงธรรมได้เท่าเทียมกับพระพุทธองค์ และก็ได้แสดงธรรมไว้หลายพระสูตรเช่น สัมมาทิฏฐิสูตรเป็นต้น ครับ กระผมสนใจที่จะศึกษาชีวประวัติของท่าน เพราะในบรรดาพระสาวก กระผมศรัทธา และเคารพนับถือท่านพระสารีบุตรมากที่สุด เณรทองดีพูดจากใจจริง ฉันก็เหมือนกัน ฉันรวบรวมเรื่องราวของท่านไว้มาก ถ้ามีเวลาก็ว่าจะเขียนเป็นหนังสือ ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษากัน เอาละ เรายุติเรื่องนี้ไว้ก่อน ฉันกำลังจะสอนภาคปริยัติให้เธอ ท่านจำเป็นต้องบอกกล่าวให้เณรรู้ทางอ้อม เรื่องที่เขาได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลระดับต้น คนเป็นศิษย์ประนมมือนั่งฟังด้วยความตั้งใจ พระอุดมวิชายานจึงเริ่มต้นขึ้นว่า ในปหินสูตร อังคุตรนิกาย ทุติยปัณณาสได้กล่าวถึงธรรมที่พระโสดาบันได้แล้ว6ประการ มี1สักยทิฏฐิ ความเห็นว่าเป็นตัวของตน 2. วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย 3. ศีลพตปรามาส ความถือมั่นในศีลพรต โดยสักแต่ว่าทำตามๆกันไปอย่างงมงาย 4. ราคะ ที่เป็นเหตุให้ไปสู่อบาย 5. โทสะ ที่เป็นเหตุให้ไปสู่อบาย และ 6. โมหะ ที่เป็นเหตุให้ไปสู่อบาย 3ข้อแรกก็คือสังโยชน์ ส่วน3ข้อสุดท้ายก็คืออกุศลมูล3ธรรม6ประการนี้พระโสดาบันละได้แล้ว นอกจากนี้ใน อุปาเททัพพสูตรได้กล่าวถึงธรรมที่เป็นพระโสดาบัน ไม่ทำให้เกิดขึ้นซึ่งได้แก่ ธรรม6ประการที่กล่าวมาข้างต้นนี้ เพราะฉะนั้นพระโสดาบัน จึงเป็นผู้ตัดขาดจากอบายภูมิได้โดยสิ้นเชิง จะไม่ไปเกิดเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกาย หรือว่าเดรัจฉานอีก ครับกระผมรู้สึกมั่นใจว่าตัวเองจะไม่ตกไปในอบายอย่างแน่นอน ที่มั่นใจอย่างนั้นกระผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันครับว่าทำไม ช่างเถอะ บอกไม่ถูกก็ไม่ต้องบอก เพราะธรรมะเป็นสันทิฏฐิโก ผู้ที่ศึกษาและปฏิบัติเท่านั้น จึงจะรู้ได้โดยตนเอง เอาละเป็นอันว่าการสอบอารมณ์สิ้นสุดลงแล้วเธอกลับไปพักผ่อนได้ เณรทองดีจึงพูดขึ้นว่า กระผมขอกราบขอบพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์เป็นอย่างสูง ที่ได้เมตตาให้ธรรมะแก่กระผม พร้อมกันนี้กระผมก็ขอให้สัตย์ ปฏิญาณว่า จะภาคเพียรปฏิบัติต่อไป จนกว่าจะประสบความสำเร็จถึงขั้นสูงสุด หากชาตินี้ยังไม่ถึงก็มั่นใจว่าจะถึงในชาติต่อๆไป ซึ่งกระผมเชื่อว่าไม่เกิน7ชาติ พูดจบจึงกราบเบญจางคประดิษฐ์3ครั้ง แล้วลุกออกไป เมื่อท่านกลับเข้ามาในห้องเป็นเวลา2ยามพอดี พระเจริญยังคงนั่งภาวนาอยู่ในห้อง ตามคำสั่งของเจ้าคุณอาจารย์ ที่สั่งผ่านมาทางลูกศิษย์ของท่าน เป็นภาพที่เณรทองดีไม่เคยพบมาก่อน หรือว่าอาจารย์ของท่านจะสำเร็จมรรคผลในค่ำคืนนี้